ไปฟัง
แต่หูฟังพัง
เออกูอยากใส่
มันไม่ได้ดูเท่เกมนี้ต้องต้องแบบใส่หูฟังนะถ้าอยากเล่นโปโปนิดหนึ่งอะอยากดูโปโป
รู้แล้ว รู้ แล้ว แนะไม่ต้องแนะนำตัวนะ
ไม่ต้องแนะนำหรอกนู่นน้ำชา นู่นน้ำชานี่โจนี่นัดแล้วก็ดิฉันเอง สีฟ้าพี่แพรก็มี
พายุนะ
เออ สุ่มได้
จะซื้อ
<laughs> รอ แหลกจังเบยเนาะ <laughs> อีแมรี่ มันตีมุมตีมุมตีมุม
มันจะมีหมากมันจะมีหมากเอ้ยแมรี่
ใช่แล้ว
มันตีมุมใช่ไหม
ตีมุมตีมุม เสกกระจกวิ่งวิ่ง เสกไหมเนี่ย
ไม่เสกหรอกมันเสกกาก
เสกแล้วเสกแล้วเสกแล้ว เอือ โอ้ยแม่งติดเอาเฮ้ยปิงปิงปิงว่ะ ไฮ
ใช่
ปิงอะ อยู่ไหนวะ
เราต้องมามันอยู่ด้านหลัง
อ๋ออยู่ข้างหลัง
เรามาตรงนี้นะ
เออมึงเก็บมาให้กูก็ได้เอาไปปี๊บมาเอ้ยนั่นนั่น กูปิงขึ้นอ่ะแป๊บหนึ่งนะ
เอ้ยมันตีหลอกว่ะเฮ้ยมันจะจบแล้ว
ใจเย็นนะมึงเนี่ยหืมออมอมโอ๊ยโอ๊ยติดหิน
Nope.
ปิงขึ้นนะเนี่ยขนาดปิงขึ้นนะเนี่ยฮัลโหล
มันปีเหลือง
ไม่ก็กูปิงขึ้นน่ะ บิงบอ ใส่กระจกไหมเนี่ยโอ๊ยปิง
ปี๊บปี๊บมันปี๊บปี๊บมันก็จบไปนานแล้ว
ปิงโอ๊ยอี
แม่งไอเนี่ย
ห้องวีด้วยฮัลโหล ปรับคุณภาพสูงแม่ง
หอยตาหอยตาตานี้ไม่เอาตานี้ไม่เอา
ตอนนี้ไม่เอา
น้ำชาอย่าเชื่อเร็ว
ช่วยมาเลยมาเลยมาเลยแม่งกูจะเกินเฟสอยู่แล้วมั้งเนี่ยฮะใครเป็นคนบอกไม่ให้ช่วยเนี่ยต่อยหน้า
ใครวะ
มึงอะแหละ
เอากูเขียวไอ้จุด
น้ำชาช่วยด้วย
น้ำชา
น้ำชา
น้ำชาไปช่วยหมอก่อน
ช่วยพี่ก่อนนะ
น้ำชาช่วยหมอก่อน
เอ้ยไปไปช่วยนุ่งไปช่วยนุ่งไปช่วยนุ่ง
เอ้ ย
แล้วกองแม่ก็มากลับมาช่วยกูด้วยนะ
เออกูกูช่วยมึงแล้ว กูช่วยมึงแล้ว
เสกกระจกวิ่งวิ่ง Nope. เล็กจุงเบย
เอ้ยหยุด
เอ้ยแม่งวางกูลงไอ้เหี้ยเอ้ย มึงมึงอย่าโดนนะแม่งมึงความหวังเดียวกูเลยนะเว้ย เอากูเกินเฟสด้วยประเด็นโอยเยี่ยม
ก็ใช่ไง
ขอบคุณดู ขอบคุณเป็นชีวิตจิตใจนะเดี๋ยวเราจะได้เรียกเธอว่าขอบคุณ ขอบคุณอย่าทำแปลกนะนะขอบคุณนะ
เออขอบคุณ อย่าทำแต่ก็พอ
เกิดหลังโรงแรมจ้า คุณส่งขอบคุณมาใช่ไหม ปั่นปั่นปั่นแล้วก็ปั่นปั่นปั่น
แต่พี่
หันมามาแล้วก็หันมามา
ทำมามา
กูเจอฮันคนเล่อีกแล้ว
ตัวอะไรตัวอะไร
ไม่รู้อะไม่เห็น
Surprise, motherfucker.
ตัวยี่อะไรนี่
กาลาเทียกาลาเทีย
ลาเทียลาเทีย ตัวกาลาเทียตัวกาลาเทีย โจอย่าเพิ่งไปช่วยโจปั่นไฟให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปช่วยโอเค
ดูมันส่งขอบคุณกันมาอะไรนักหนาว่าตระกูลขอบคุณไงมึงเนี่ยอะ
แล้ว แล้วกูมีมีแล้วกูไม่มีขอบคุณมีแต่ขอโทษ
จริงดิ
สวัสดี ก็ดูดิ
ต้องหาให้เจอก่อนก็ได้ มีเปล่า ไปไหนนะ
โอ้ไม่นะตระกูลขอบคุณมาหาแล้ว
วายลงมาดักเหรอ
โจไอ้
ไม่ได้แอมกูหรอก
น้ำชาไปปั่นที่อื่น น้ำชา ไปปั่นที่อื่น เชื่อเรา
มันอุตส่าห์ขึ้นมาเนี่ยสงสาร
น้ำชาไปปั่นที่อื่น
อะไรเนี่ยโจออกไปคนแถวนี้จะจุก
น้ำชาอย่าปั่นอย่าปั่นตรงต้นไม้ตรงนี้นะ
ออกไปก่อนโจเดี๋ยวก็โดนไล่หรอก
น้ำชา ไปปั่นที่อื่นแล้วกูปั่นตรงนี้ก็ได้วะ
อยู่ไหนแล้ววะ
กูเป็นตัวปั่นกูโดนกูโดนไล่โดน
เอานั่นไปไล่โจแล้วมั้งน่ะ
ไอ้โจถ้าเองถ้าเองถ้าเองเองอ่ะเป็นอาอีถ้าเองโดนตีคือ
ถ้า ใช่ถ้าตีล้มภายในสองวิอ่ะนั่นแหละเราจะไม่เล่นกับเองอีก
อันนั้นแหละ คืออันนั้นแหละ
ไปไล่น้ำชานะโลกแตกแน่ถ้าไล่น้ำชาอุ้ยเอาบิงมาบิงบิงบิง ถ้ามันล้มเมื่อไหร่นะ <laughs> ขอบคุณสมน้ำหน้า
ไอ อย่าพูดเดี๋ยวมันออก
สมน้ำหน้า
อย่าพู ด
จะเกินเฟสแล้วนะ
ไม่อยาก
เกินเฟสเรียบร้อย ชาตินี้เจริญ ลาก่อนน้ำชาสมน้ำ
นะ
โดนแบบเดียวกับกูตันที่แล้วเลยช่วยมาเลยมาเลยมาเลยแม่งกูจะเกินเฟสอยู่แล้วมั้งเนี่ย
น้ำชาไปช่วยหมอก่อน
ช่วยพี่ก่อนนะ
น้ำชาช่วยหมอก่อน
เอ้ยเอากูเกินเฟสด้วยประเด็น สมน้ำหน้า
นี่ดิ
ปั่นตรง ไหนอะ
อ่ะเดี๋ยวกู
โอ้กูต้องเดินอย่างงู้นเลยวะ
อ่ามึงมานี่มึงมานี่ ไม่ต้องส่งกระแสไฟมาให้กู
มึงจุดกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวกูไปช่วยมันเอง
น้ำหน้าอย่าง
หวัดดี ลากไปหานัดอะ
Surprise, motherfucker.
ขอบคุณ
เฮ้ยมันมาหาอีเพมันมาหาอีเพมันมาหาอีเพ แค้นกูเหรอ
เตรียมเครื่อง เตรียมเครื่อง
ตีฉัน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  เอาตีไม่โดนเด็ก
ถ้าตีปุ๊บกูจะกลับแล้วนะ
จุดเลยว้าว วิ่งแล้วครับ
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งวิ่งวิ่ง
หลุมอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นกรุณาออกไปไกลๆนะครับ
วิ่ง วิ่ง ออกไปไกลๆนะมันแม่งจะต้องมาหากูอย่างแน่นอน
หลุมตรงนี้ เฮ้ยออกไปด้วยนะว่าอย่าฆ่าแกงกูนะ
เด้อไอ้โจมอยากเกมไอ้โจอยากแกล้งพี่กู
เฮ้ยออกไปดี
มันอยู่นี่ เดี๋ยวรอก่อนเราไม่ได้แกล้งน้องเอง
เออ
แม่งมาหา
เอามันว้าไปอ่ะกะจะลงหลุมซะหน่อยจะได้ออกสามกันไหมเนี่ย
ไม่ออกสอง ซึ่งก็ไม่ใช่กูที่ออก โอ้แล้วมึงดูที่กู
นายอีฟอย่าลืมไปช่วยด้วยนะเอา perk ช่วยมาปะเนี่ยนายอีฟรีบเปิดประตูแล้วรีบไปช่วยแล้วรีบไปบล็อกเลยนะ
นายอีฟมันมาช่วย เออ
โธ่ นัด ใส่อยู่นั่นละ
มามาเอาพระเจ้าเลย
เดินมาเลยเดินมาเลย
เดินมาได้ไงล่ะ
มันถึงเดินมาเป็นนี่ประตูเลยพยายามเดินมาก็แล้วกันนะเอ้ยใกล้ไอ้นี่ละ
โอเคมาเลย มาเลย
มามามาเลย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 ออกออกออก
ไปเลยออกออก เอาสามเฉย
พากำลังเหนื่อยกำลังโตคงจะโกให้กำลังใจ ไก่โต ด้วยคำคำนี้ สมน้ำหน้า